ถามว่าวันนี้ เราอยู่ในบรรยากาศหรืออยู่ในสังคมที่มันส่งเสริมให้เราเกิดพลังบวกหรือเกิดกำลังใจที่อยากจะทำงานหรือไม่ บางครั้งเนี่ยเราอยากทำโคกหนองนาเราอยากทำธุรกิจเราอยากทำอาชีพนั้นอาชีพนี้เวลาที่เราจะปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาคนรู้จักเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่คนรอบข้างแต่ทุกคนเขาไม่ได้มีมุมมองความคิดหรือไม่ได้มีโลกทัศน์วิสัยทัศน์ที่กว้างเวลาเราไปปรึกษาค่อนข้างที่จะได้คำแนะนำเชิงลบมันทำให้เราหมดกำลังใจในการที่จะเดินต่อ มันจะเกิดคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยจะทำไปทำไมเนี่ยเมื่อเราอยู่ในบรรยากาศที่มันไม่ส่งเสริมให้เราทำงานได้เราจะทำยังไงล่ะที่เราจะไม่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เพราะยิ่งอยู่มันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่ใจและทำให้พลังที่จะออกไปทำงานมันจะน้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจและช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ผมได้บอกเล่าเรื่องราวของโคกหนองนาได้บอกเล่าเรื่องราวของอาชีพการเลี้ยงวัวได้แนะนำวิธีการในการทำธุรกิจ ได้มีท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมรับฟังและร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ข้อมูลนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้พี่น้องประชาชนกำลังให้ความสนใจในการที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ผมให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังหาทางที่จะพัฒนาตัวเองหาวิธีการสร้างรายได้ให้กับตัวเอง เพราะการที่เราสามารถมีรายได้ที่มากกว่ารายจ่ายการที่เราสามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเรานั่นแหละครับคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ช่อง MANA SRIChan ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนคนสู้ชีวิต ขอให้ท่านเดินผ่านวิกฤตและก้าวข้ามปัญหาทุกอย่างไปให้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมช่วยให้แนวคิดช่วยให้มุมมอง เกี่ยวกับว่าทำอย่างไรที่เราจะทำให้ตัวเองไม่หมดไฟ เพราะรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรหรือทำโคกหนองนาทำการเกษตร บางครั้งมันเกิดความหมดไฟ ผมเชื่อว่าเรื่องของการหมดไฟนั้นหลายๆคนก็ประสบพบเจอ และตัวผมเองก็มีเหมือนกันครับบางทีเราทำงานนี้บางทีเราทำธุรกิจนั้นเรารู้สึกว่า ทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จและเราก็รู้สึกที่จะหมดไฟในการที่จะ ทำงานนั้นต่อ สิ่งที่เราจะทำให้เรามีพลังและกลับมาขับเคลื่อนชีวิตเราใหม่ได้ เราก็ต้องหาวิธีการต่างๆเพื่อที่จะทำให้เรามีไฟที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่นะครับ สำหรับประเด็นของการหมดไฟนั้นผมอยากจะให้ท่านผู้ชมคิดตามแบบนี้ครับว่า คนเราเนี่ยการที่เราจะหมดไฟหรือหมดพลัง ในการที่ จะทำงานหรือทำอาชีพ ต่างๆก็แล้วแต่ มันมีเหตุ บางอย่างที่ทำให้เราเกิดประเด็นนี้ ประเด็นที่หนึ่งนะครับผมต้องถามท่านผู้ชมว่า มันเป็นงานที่มันหนักเกินไปไหมที่เรากำลังทำอยู่หรือเราจะเรียกว่า workload ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาระงานของเรามันหนักมันก็จะทำให้เวลาที่เราทำงานนั้นเราจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าและอ่อนแรง เพราะฉะนั้นเราจะต้องประเมินงานเราว่าในแต่ละวันที่เราทำงานนั้น เราทำมากเกินไปไหม เราทำแล้วเรามีการพักมีการที่จะรีแลกซ์ตัวเองอย่างไร เพราะคนเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำงานได้ตลอดเครื่องจักรยังต้องหยุดพักคนเราก็เหมือนกันครับ เวลาที่เราทำงานเราก็ต้องรู้จักที่จะ ผ่อนสั้นผ่อนยาวรู้จักที่จะ ไม่บีบตัวเองจนเกินไปไม่ใช่ว่าฝนตกแดดออกเราก็ยังไปทำงานอยู่มันไม่ใช่นะครับเพราะบางครั้งเวลาที่เราเจ็บป่วย เราก็ไม่สามารถไปทำงานนั้นได้ พอเราไม่สามารถไปทำงานนั้นได้มันก็จะเริ่มทำให้เราเหนื่อยล้าอ่อนแรง สิ่งแรกที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมประเมินก็คือประเมินเรื่องของภาระงาน ว่างานที่ท่านทำอยู่นั้น มันเหมาะสมหรือยัง อยากให้ท่านกลับไปมองงานและก็ปรับเนื้องานปรับรูปแบบการทำงานในแต่ละวัน ทำไปพักผ่อนไปทำไปเล่นไปทำไปสนุกไป เพื่อให้เรา ไม่โหมจนเกินไปจนร่างกายเราทรุดโทรมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าตัวผมเองผมทำทั้งโคกหนองนาผมทั้งเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็อัดคลิปลงขายที่ดินอะไรจีปาถะงานบ้านทำเองทุกอย่างแต่ผมรู้ว่าผมจะใช้แรงที่โคกหนองนาเท่าไหร่ ผมรู้ว่าผมจะเสียเวลากับวัวแค่ไหน เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช่ประเภทที่โหมกระหน่ำหรือทำงาน ร่างกายเราต้องเฟิร์มอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมดูบุคลิกลักษณะผมได้นะครับเพราะว่าผมทำเกษตรทำโคกหนองนาเลี้ยงวัวทำทุกอย่างเลย แต่เราต้องดูแลตัวเราเองด้วยนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมันเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเราถามว่าวันนี้ เราอยู่ในบรรยากาศหรืออยู่ในสังคมที่มันส่งเสริมให้เราเกิดพลังบวกหรือเกิด กำลังใจที่อยากจะทำงานหรือไม่ ประเด็นนี้คืออย่างไรครับบางครั้งเนี่ยเราอยากทำโคกหนองนาเราอยากทำธุรกิจเราอยากทำอาชีพนั้นอาชีพนี้ เวลาที่เราจะปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาคนรู้จักเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่คนรอบข้าง แต่ทุกคนเขาไม่ได้มีมุมมองความคิดหรือไม่ได้มีโลกทัศน์วิสัยทัศน์ที่กว้าง เวลาเราไปปรึกษาค่อนข้างที่จะได้คำแนะนำเชิงลบหรืออยู่ในสังคมที่พูดจาส่อเสียดนินทาว่าร้ายกัน มันทำให้เราหมดกำลังใจในการที่จะเดินต่อ มันจะเกิดคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยจะทำไปทำไมเนี่ย เมื่อเราอยู่ในบรรยากาศที่มันไม่ส่งเสริมให้เราทำงานได้เราจะทำยังไงล่ะที่เราจะไม่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เพราะยิ่งอยู่มันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่ใจและทำให้พลังที่จะออกไปทำงานมันจะน้อย ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่า ผมจะพยายามใช้เวลาโดยส่วนใหญ่อยู่ที่โคกหนองนาหรืออยู่ที่นี่ เวลาที่เรามาอยู่ที่นี่มันก็ทำให้เรามองเห็นเนื้องานมองเห็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาและปรับปรุง พอเรามาเห็นความเขียวขจีพอเรามาเห็นวัวพอเรามาเห็น ไร่นาต่างๆมันทำให้เราเกิดพลังในการมีความคิดมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะสร้างให้เราอยู่ในบรรยากาศของการขยันการอยากทำงานก็คือพยายามหาสถานที่หรือพยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากบรรยากาศของคนหรือว่ากลุ่มคนหรือสถานที่ใดที่มันไม่เอื้อต่อการพัฒนาตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องหาสถานที่ที่มันเสริมให้เราเกิดพลังในการอยากทำงาน ประเด็นต่อมานะครับต้องถามว่างานที่เรากำลังทำอยู่เรารักมันไหมเพราะงานส่วนใหญ่ที่เรารักเราจะทำงานนั้นออกมาได้ดีมาก ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ ผมทำโคกหนองนาผมเลี้ยงวัวผมเลี้ยงวัวมาเป็นระยะเวลาย่างเข้าสู่ปีที่สาม มันไม่ใช่การเลี้ยงแค่เดือนสองเดือนแต่มันเลี้ยงกันหลายปี โคกหนองนากว่าที่จะสำเร็จกว่าที่จะเดินไปถึงเป้าหมายที่ผมวางแผนไว้ยังไม่รู้ว่าอีกกี่ปี เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นงานที่เรารักและเราเข้าใจ มันจะทำให้เรามีพลังในการที่จะทำงานนั้น ต้องกลับไปถามตัวเองต้องกลับไปสำรวจงานที่เราทำอยู่ว่ามันเป็นงานที่เรารักเราชอบไหมถ้ามันไม่ใช่เราอย่าฝืน เพราะยังไงถ้าเราฝืนเนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะความคิดความอ่านเรามันจะลบกับงานที่เรากำลังทำ แต่ถ้าเรารักงานนั้นอย่างผมชอบทำโคกหนองนาผมก็จะมองหาว่าจุดไหนที่ผมต้องปรับปรุงผมชอบเลี้ยงวัวผมก็ต้องมองว่าจุดไหนในการเลี้ยงวัวที่จะทำให้การเลี้ยงวัวของผมมันดีขึ้น มันเหมือนกันครับวันนี้ท่านผู้ชมต้องกลับไปมองงานตัวเองว่างานอะไรที่เรากำลังทำอยู่งานนั้นเรารักมันไหมเราชอบมันไหมแต่ถ้าเราไม่ชอบเราไม่รัก ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนและเดินหน้าต่อไปได้เราต้องเปลี่ยนงานใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับฝากท่านผู้ชมลองกลับไปมอง สามเหตุผลว่าเราจะมีพลังในการทำงานหรือไม่ หนึ่งปริมาณงานเป็นอย่างไรหนักเกินไปหรือเปล่า workload เป็นอย่างไร สอง เราอยู่ในบรรยากาศของการที่จะให้เรามีพลังในการที่จะทำงานหรือไม่พลังบวกหรือสังคมที่สร้างสรรค์ มันเป็นสังคมที่ส่งเสริมให้เรา เกิดกำลังใจในการทำงานหรือไม่ สามเรารักในงานนั้นไหมถ้าเราไม่รักงานนั้น ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในการทำอาชีพ วันนี้สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN หวังว่าท่านผู้ชมจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ และก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ